สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แฟนๆตกใจ เบลล่า ราณี เล่านาทีโดนแมงป่องต่อยกลางกองถ่าย ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลทันที เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักกับนางเอกสาวชื่อดังเบลล่า ราณี หลังเธอโพสต์เล่าประสบการณ์สุดช็อก ถูกแมงป่องต่อยกลางกองถ่ายละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ผ่านอินสตาแกรมเบลล่าแคมเปญ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงต้นปี ขณะถ่ายทำซีนกลางป่าที่อากาศร้อนและเต็มไปด้วยฝุ่น เบลล่าเริ่มวันด้วยอาการแพ้ฝุ่นรุนแรง ต้องใช้ทิชชู่อุดจมูกระหว่างแต่งหน้า แต่ก็ยังตั้งใจทำงานต่อด้วยความมืออาชีพ หลังพักเที่ยง ขณะกำลังจะลุกไปเปลี่ยนชุดเข้าสู่ซีนบ่าย เบลล่ารู้สึกเจ็บแปล๊บที่ขา ก่อนจะตามมาด้วยอาการเจ็บที่มือ เมื่อทีมงานตรวจสอบจึงพบว่าแมงป่องซ่อนตัวอยู่ในโจงกระเบนของเธอ แม้จะเป็นแมงป่องตัวเล็ก แต่การต่อยทำให้ขาและมือบวมแดงอย่างรวดเร็ว เบลล่าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที โชคดีที่ไม่มีอาการแพ้รุนแรง หลังได้รับยาบรรเทาอาการปวดและพักดูอาการ เธอก็กลับมาทำงานต่อพร้อมแซวคำขันว่า โปรดเรียกดิฉันว่าหญิงแกร่ง แต่ไม่เอาอีกแล้วนะคะ แฟนๆ แห่ส่งกำลังใจและชื่นชมสปิริตของเธอ ที่ยังยิ้มสู้แม้เจอเหตุการณ์ระทึก พร้อมปิดท้ายโพสต์ด้วยอารมณ์ขันว่า ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว และมีแม่ยี่สุนมาปลอบใจ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ